てないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか。
สวัสดีครับชาว Seven Knights ทู กันเลยนะครับ ก็วันนี้กับพวกผม bigYOU นะครับผมซึ่งผมจะพาทุกคนผมเรียกมาเปิดแพ็คเอ่อซีกกันนะครับผมซีก I am Seek Rip นะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้ครับเราเองก็จะมาดูว่าเอ่อว่าคลิปนี้คุณผู้ชมผมก็จะมาเปิดซีกกันนะซีกเป็นตัวละครหนึ่งที่เรียกไว้ที่แบบเอาไว้ขัดบอสกิล raid raid guild นะครับผมสักใครที่ต้องการซีกก็สามารถเปิดหาตัวเขาได้นะครับเพราะว่าซีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ชอบนะโอเคครับเรามาเปิดกาชาดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับไปผมขออนุญาตเจ้าของ ไอ ดี แล้วนะครับ เจ้าของก็อนุญาตเต็มพิกัดเลย ผมก็เพื่อความไม่ลังเลผมก็ลุยเลยแล้วกัน โอเค แพ็คแรกต้องมาแล้วครับผม ไปโอ้ยคอแห้งแล้วเว้ย ไปผม คลิปนี้ไปครับ แพ็คแรก ประเดิมมาครับผม อือหือหมุนตัวแบบสามร้อยสิบองศาไม่ได้อะไรเลยกู อืม แพ็คฟรีนะครับผม แพ็คฟรี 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 อันนี้แพ็คฟรี ไป ต้องสุ่มหนึ่งครั้งโอเค กระสุนผิดตู้โอเคลืมลืมลืมครับเกือบลืมโอเค ไปครับผิดตู้ไปนี่ถูกตู้แล้วปึ๊บอืม ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนผมแบบเอาเอาเอาบี้ของรุ่นน้องไอดีมาละลายวะเนี่ย รู้สึกผมเป็นคนคนเลวมากเลยเนี่ยครับผมได้สามครั้งนะ สำหรับตู้ซีกนะ ตู้ซีกที่บอกตรงว่าใครๆนั้นเห็นแล้วบอกตรงว่ายังหวั่นไหวในในดาบของเขาดาบของเขาใหญ่มาก <laughs> ดาบนะอย่าคิดลึก ว้าว ดูสีทองอร่ามสิครับช่างหัวเบง <laughs> อ่า แล้วไงจ่อไม่ออกฮะ จ่อไม่ออก ออกดิออกไปออกออก ออกไปในนี้ นั่งเนี่ยแหละไม่เมื่อยอะฮะ ไม่ผมผมไม่ได้ว่าซีกนะไอซีกในเกมเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่อะไรอย่าคิดขนาดนั้น เอ้ย บางทีผมก็คิดนะเขาเอาไอดีผมเปิดเนี่ยเขาคิดถูกคิดผิดไว้ในที่เอาไอดีผมเปิดไว้เนี่ย โคตรอุบาทเลย อุบาทเกิน บ้าบอจริงๆบ้าบอที่สุด ไปรูบี้ครับ เออ เออเออเออ โอ้ holy shit เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผม ไม่รู้อะแต่น้อยคือถ้าหนึ่งสี่หนึ่งนะผมย้ำนะคุณผู้ชมถ้า ไอ ดี รุ่นน้องผมถ้าหนึ่งสี่หนึ่งถ้าไม่ได้นะ เขาเรียกไง คือแบบมันก็ไม่ใช่นะคือผมเองคือแบบก็ไม่ถึงขั้นนี้ป่ะ <laughs> โอเค โอ้ยปวดหัวเลย เกินไปเกินไป เพื่อเป็น เขาเรียกไงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องดูนะครับถ้าเกิดใครใครเปิดซิกแล้วไม่มั่นใจดวงตัวเองห้ามเปิดนะครับ เอาลืมลืมลืมไปไม่เอาไม่ใช่ ไอ ดี แล้วนี่หว่า โอเคสามสองหนึ่งไป ได้ไม่ได้คลิปนี้มันต้องออกแล้วป่ะเฮ้ยเออ โอ้โห สุดจะทนคนอย่าง Seven Knights ทู บางทีผมก็คิดนะ มันใช่ป่ะเนี่ย ไปอีกอื้อ มันบ่ออกเลยคุณผู้ชมมันบ่ไซบ่มันอยู่ในนี้ มันไซอยู่ในเด้อเนี่ยและอันไม่เห็นเลย <laughs> เฮ้ย ไม่งั้นกูโดนฆ่าแน่นอนเลย มาคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้ถึงความความความจริงแล้ว มาดูกัน Let's go You are my friend ฮ่าฮ่าโฮลาฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ไม่ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะ ไม่เห็นแม้แต่พวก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 เองเนี่ยเซอินเนี่ยไม่โผล่ไปเซอินฟ้าเนี่ยเออโผล่มาหน่อยเห็นนะว่าเออน้อยแบบมันก็ยังอยู่เลยอันนี้นี่ไม่โผล่มาเลย แม่งเลยกูโดนด่าแน่นอน <laughs> นี่ครับใครที่แบบอยากให้ผมเปิด ไอ ดี นะผมจงดูคลิปนี้ไปนะครับและอย่าส่ง ไอ ดี ไปผมเปิดเชียร์ไม่คุณจะพบแต่ความเกลือและเกลือและเกลือซับซ้อนและเกลือมหาพิมหาเกลือเอือ นี่มันใช่ปะวะเนี่ย มาอีก สี่แพ็คนะครับ มาเลย Seven Knights two six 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 โอ้โห ออกไปเฮ้ย โชคชะตาไม่เคยเล่นเล่นเล่นใครเลยแต่มันมาเล่นตูนี่แหละ โอ้โห ดีนะเขายังเหลือเหลือบี้ไว้อะโอ้โหถ้าไม่เหลือนะ แม่งเอ้ยกูโดนรี report ไปเลย ไอ้ยะ มาคุณผู้ชมแพ็คนี้ครับผมจะขอเปิดทีละหนึ่งใบนะเพราะว่าเปิดสิบใบมันไม่คุ้มครับ มันไม่ใช่ว่ามันเนี่ยแบบมันมันยังไงอ่ะมันมันบอกมันบอกไม่ถูกอ่ะเออ เขาเรียกไงแบบ ถึงมันจะเขาเรียกอ๋อมันมีใบฟรีเออมันมีใบฟรีของฟรีมีในโลกนะของฟรีมีก็ใช้นะครับผม ไปครับ ฮึบเผื่อตัวแล้วมาออกเผื่อตัวแล้วเลยไปเอื้อ มาสอง สาม ซ้ำเอื้อ เดี๋ยวไอไอทีมวอลมาขายแต่บ้านไม่ได้หรอ ตู ตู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  มา กาชาไม่เคยมีหวั่นไม่เคยโกหกใครเอื้อ แม่งเอ้ยชีวิต ชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องมีขึ้นนะว่าไหมบางครั้งมันก็ลงไม่ได้นะบางทีอะเพราะลงบันไดไม่เป็นยังไงล่ะมันเลยขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอะไรวะเนี่ยมาคุณผู้ชมอีกสี่ครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ออกซีผมก็ไม่รู้จะว่าไงละ เพราะว่าโอกาสออก เจ็ดสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือเยอะมากถ้าหลุดไปแบบแดงบวกก็เออก็ก็ได้นะ <laughs> เกี่ยววะ เออรุ่นน้องเขาอยากได้ซีแต่เราก็ให้ให้เอาเลยละกัน อย่างน้อยคุณผู้ชมผมเปิดตู้แดงอ่ะผมไม่เคยหลุดเลทเว้ย จากคำผมไว้ผมไม่เคยหลุดเลทครับนี่คือคำที่ผมอยากจะพูดว่าผมไม่เคยหลุดเลท ไป อะไรล่ะครับเนี่ย ไป เออ อ่า มาเลยมาเลยซิกถ้าซิกถ้าเธอไม่ออกเนี่ยไอ้ถ้ามึงไม่ออกเนี่ยมึงจะว่าไงนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย สบายครับผม โอเคครับ มาถ้าไม่ได้นี่คุณผู้ชมถ้าไม่ได้นะเอาตีนมาถีบหน้าผมได้เลย <laughs> เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นครับ <laughs> มาครับ สาม โอเคเลยเฮ้ย ออกไปออกออกไปออกครับจังหวะนี้มาเห็นกันหน่อย อ่า แม่บอกแล้ว ผมเนี่ยถึงหนึ่งสี่หนึ่งตลอดแต่ไม่เคยหลุดเลท แต่อย่าให้ผมเปิดดีกว่า จะดีที่สุด อืม ใช่เลยสวยมากๆเลยครับสำหรับตอนนี้ <laughs> อืม อ่า โอเคครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับเออ ไอ ดี รุ่นน้อง สำหรับ ไอ ดี รุ่นน้องผมนะ โอเคสำหรับ ไอ ดี รุ่นน้องผมก็น่าจะพอแต่เพียงแค่นี้แล้วกันโอเคสำหรับใครที่แบบอยากจะเปิดแพ็กซีก็สามารถเปิดได้นะครับโอเคซึ่งผู้ชมผมไปละ โอเคถ้าใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ครับที่คันอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อคลิปใหม่ผมที่คันผมอย่าลืมกดติดตามแพลตฟอร์ม Seven Knights สองด้วยนะครับแล้วฟอรัม Seven Knights สองหรือว่าเออฟอรัมทางการ Seven Knights สองแล้ว Facebook ด้วยนะครับสักทีนี้ครับบายผมเจอกันครับผมซิก เองจงมาอยู่ใน ไอ ดี ข้าซะคนต่อไปถ้าเองไม่ออก เองบึ้มแน่